สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆวันที่18เนาะค่ะเนาะ พามาย่างสวน ต้นสะเดา กะหล่ำ มันเริ่มออกหมากออกอีหยังแล้ว มันสิเปลี่ยนฤดูแล้วเนาะค่ะเนาะ สิเข้าหน้าร้อนแล้ว ตอนเที่ยงๆก็เริ่มร้อนแล้ว แต่ว่าตอนเช้าตอนแลงก็ยังอากาศก็ยังเย็นอยู่ค่ะ กะหล่ำ กะหล่ำก็เริ่มสิบ่ห่อละ อากาศมันสิร้อน บักพริกก็ดกดกดกเบิ่งหั่นต้นน้อยๆก็หน่วยหลายเบิ่งว่าซั่น ดกแฮงเบิ่งหั่น ต้นน้อยๆหนึ่ง ลูกดกดกได้ยินเสียงนกเสียงกาบ่ค่ะ ว่าแม่นอยู่ทุ่งนาเอาโลด คือทุ่งนาบ้านเฮานี่ เสียงนกเสียงกาฮ้องจิ๊บเจ็บจิ๊บเจ็บ ผักชีลาว มันสิเริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ผักก็เริ่มสิเริ่มวายไปแน่แหละ บักอึเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ ปลูกอยู่หน้าโรงงานเด้อ อันนี้โหระพา ต้นโหระพา ต้นมะแข้ง ขึ้นช่าย ตั้งสาย ผักตั้งสาย เห็นบ่ค่ะ เงาบัง กะหล่ำ หมากเล่น กะหล่ำ อันนี้บักเล่นค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติเด้อค่ะบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้อ ปลูกตามมีตามเกิดเฮานี่ล่ะ เห็นว่าเป็นดินก็หว่านลงไปนั่นลงไปโลด มันหากเกิดของมันเอง บ่มีขี้งัวขี้ควายใส่คือบ้านเฮาแดะ โหระพา สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ต้นบรอกโคลี สวัสดีค่ะ